สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับ พี่ก๊อฟนะครับ เป็นผู้
สวัสดีครับ
ที่จะคอยสอบถามวันนี้ก็ จะมาแนะนำเรื่องการเลือกซื้อกีตาร์โปร่งสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่หัดขับ อ่า
ใช่
ผมจะพูดถึงแบบคร่าวๆนะครับจะไม่เจาะลึกมากมายกีตาร์โปร่งวันนี้ก็ที่หามาได้ก็จะมีอยู่สองแบบสองประเภทก็คือแบบ deadlock ธรรมดาครับ แล้วก็แบบคอเว้าเข้าเรื่องกันเลยฮะขั้นแรกเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับว่าจะชอบกันแบบไหนถ้าพอเล่นเป็นก็จะดีก็จะดีมากๆเลยครับก็จะได้จับทดสอบ ดูว่ามัน เข้ากับมือเราไหมอะไรไหมประมาณนี้ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่งบประมาณครับผมจะพูด
แนะนำคนเล่นใหม่
ขอพูด ครับจะขอพูดเรื่องนี้ สำหรับงบประมาณสำหรับคนที่เล่นใหม่จริงๆไม่ควรที่จะซื้อกีตาร์ที่มีราคาแพงครับผม
ใช่
สำหรับไปเลือกซื้อเราจะมีวิธีการเช็คยังไงฮะ อย่างแรกเลยก็คือ เช็คเสียงครับผมเช็คด้วยสเกล chromatic ก็ได้ครับก็เช็คไป
นะฮะ
ถึงช่องสิบสองเนี่ยครับ ครับก็ไล่เช็คเนี่ยทั้งหกสายว่าจะไม่มีเสียงแบบ แบบบอร์ดอย่างเงี้ยฮะเสียงติดเฟดเสียงแป๊บแป๊บป๊บป๊บจะจะไม่มีครับเสียงเสียงต้องชัดเจนนะครับก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งผมจะพูดอะไร
เอาราคาย่อมๆให้เด็กฝึกหัด
ครับ
ที่ อยากจะเล่น
วันนี้ก็จะไม่พูดถึงกีตาร์ราคาแพงครับพูดถึงกีตาร์ที่แบบฝึกหัดนะฮะพูดวกไปวนมา <laughs> ก็มีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง สำคัญมากครับเรื่องงบประมาณสองก็คือความชอบมันเล่นเข้ากับเราไหมเราชอบหรือเปล่า
จับนิ่มมือหรือเปล่า
ครับ
ลองจับดูเวลาเราไปซื้อกีตาร์
ตั้งสายฮะแล้ววิธีตั้งสายก่อนจะเช็คนะครับต้องตั้งสายให้ได้มาตรฐานนะตั้งกับเครื่องเลยฮะ แล้วก็จะมาเช็คดีดเล่นดูเลยว่ามันเป็นยังไงสายสูงเกินไปไหมถ้าสายสูงเกินไปเนี่ย สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะมีปัญหาครับเพราะว่า
เจ็บมือ
ครับอย่างแรกเลยคือเจ็บมือดีด เนี้ยเจ็บมือแน่นอนครับพี่ก็พี่ก็เป็น
เวลากดมากดมันกดมันต้องกดใช้น้ำหนักมือหนัก
<laughs> ครับก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นกีตาร์ทรงเนี่ยครับ ผมจะขอยกตัวอย่างทรงแบบเนี้ย สำหรับมือใหม่ครับ แนะนำทรงแบบนี้ก็ก็จะดีฮะเพราะว่า ถึงเวลาเราเล่นเป็นระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะที่จะสามารถเล่น เล่นเข้ามาได้ลึกครับ ถึงแบบสายโซโล่เงี้ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เล่นได้เลยฮะ
ก็ราคาย่อมๆ
ครับ
ประมาณสามสี่พัน
ครับไม่แพงครับตัวนี้
ฮะ
เสียงก็ค่อนข้างโอเคครับสำหรับกีตาร์ที่ราคานี้
ปรับแต่งได้ครับ
ยังไงก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ มีอยู่สองเรื่องที่อยากจะฝากแค่นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นวิธีการแนะนำเบื้องต้นฮะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งจะพูดถึงเสียงครับ ว่าสองตัวนี้เสียงมันแตกต่างกันยังไง คือตัวเนี้ยจะเป็นทรงที่เรียกว่าทรงมาตรฐานนะครับ ทั่วไปของกีตาร์ฮะ แล้วก็ อีกตัวเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ คอเว้าอะฮะ คอเว้า เสียงตัวนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะออกทุ้มๆหน่อย ครับ เบสจะเยอะ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นแบบย่านเสียงเนี่ยจะกลางๆครับ จะออกกลางๆ จะไม่มีเสียงตัวไหนที่ว่ามัน มันเด่นกว่าอะไรนะฮะ ก็จะไม่มีเสียงไหนเด่นเลย ก็ก็ขอฝากไว้แค่นี้จริงๆนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ มันเป็นเอ่อเบื้องต้นนะฮะ เบื้องต้นก็ทางที่ดีก็ควรที่จะให้ คนที่เขาเล่นกีตาร์เป็นนะครับ ในระดับหนึ่งหรือว่า พอเล่นได้บ้างอะไรบ้างครับ เพื่อที่จะได้เป็นการเช็คเช็คกีตาร์ไปในตัว
อ่า แนะนำ
ครับผม จะได้เช็คกีตาร์ไปในตัวได้ฮะ หรือไม่ก็ ถ้าน้องที่ยังแบบ สงสัยอะไรก็ แนะนำครับ <laughs> ปรึกษาเจ้าของร้าน
ได้ครับ
<laughs> ง่ายที่สุดครับ ปรึกษาเจ้าของร้านเลยฮะ ว่า เราใหม่จริงๆครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแบบ แนวทางชี้แนะ นิดๆหน่อยๆครับ ไม่มีอะไรมากครับไอ้ก็ขอลาไปตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผม